สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องมุ่สูส่สุขคนนะบ่ิวาจะอยู่ในประเทศต่างประเทศบาวลีก็ขอกต้นรับทุก่านเข้าสู่โองของบาหลีอีกคือเกา่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องกะตอนนี้เนาะเอากะไดเอารถมาใส่ปูนอีกข้างเพราะว่าปูนที่เขาสร้างไปสร้างบ้านนะครับาสาวเทียนมืดแล้วเนาะเอากะไา,าได้เขามาเอาอีกเท่นะึงเอา อปูนกอเมื่อก่อนเนาะคอนเทนเนอร์พอดมือเทแล้วเขาจึงจะสร้างปูนเทเมื่ออันนี้นี่เป็นปูนกอเนาะพอนเทนนอร์สิบเป่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเป่าแล้วเนาะเอ๊ โอุ้เป็นบล็อกเป็นยังครับก็ซางอยูย่พี่เมื่อพอ่พี่น้องทรายนะ่นนะทรายเป็นขายเป็นเปลาแบบนี้แหละครับเอาเมื่อเนาะนพ่อี่น้องโอ้โหถ้าว่าเอาเป็นเที่ยวลวดนี่มันแพงเนาะนพ่อี่น้องเนี่ยเป็นก็เอาแบบนี้เมื่อคือกัน โอเคเนาะเดี๋ยวเอาเข้าไปจ่ายเงินให้เพื่อนเราเฮากาจะได้ออกเดินทางเมื่อหาบานสาวที่พุ่นหละพอแม่พี่น้องไปกวดไปเช็ดเบิ้งน้ำกันเนาะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบสิบเป่า โอเคครบเนาะเรียบร้อยโอเคเดินทางกันเลยกาเนาะตอนนี้เขากาเดินทางมาฮอดเป็นทีเรียบร้อยโอ้ทุก่อนจะฮอดเ่รามันก็ธรรมดาตุกตุกมาตามทางเขาด้แปลงชีหาเทื่อด,ดีๆพอ่าใหม่อันนี้มันยาวพดใหม่นี้เขาจะเอามาเห็ดเป็น ปานลมไม่แป้นน,ปนี่เนาะเสร็จเป็นปานลมตอนนี้ให้ทางสร้างผายเป็นคนลงสบายดีสราา้างผายสบายดีเอฟซีได้เออเอาไทมหาเด้อให้สร้างผาย่วนโอ้ดูเข้าเมือยเขายกขึ้นแปงแปลงุลงลงุ้งตัวน,นี้น่ะเพอทางมานน่มันอู้สุดยอดเลยทางมือนาที่ได้เอาเจาไปน้ำเลยสร้างผายู้ไหวมากผู้เดียว มื้อนี้บ่าววนกับมาทันมาคาเวียกเจ้ากึ้งลงก็ได้มันนักยกนเสือกนี่มัดแบ่กีเือจริงฮอด เป่ายังปองเงียบเนาะก้อน,น,นหนึ่งคันแมนเนาะเทคันกันเนาะอุณอันนั้นเปล่าหนึ่งคันอ่าแมนเลยอันนี้ทำได้ดีอันนี้อัน,นเหลือเมื่อวานนี่แมนอันก้อหรือว่าไหนออันก้อนะ ใส่ไม่รับผู้ใดทีมาขายค้มันข้ามยันหน,นึ่งสีง 300, ่ร้อย 200, 200, 200, สีย่ร้อยสองแสนสองแสนปลายเนาะเอาชืบเอาทางดังเอาเลุม ตัวนี้เฮ็ดป่านร่วมเข้าไปพาเคืองนะพาเคืองแล้วก็ถา้าตัวนี้มันใหญ่พุดธถ้าตอเล็กก็เราค่อยงัดออกนะมาเสียน,นพอ,พอวาพอ,พอพอค่อยมาติดอ,นอนนนันหนึ่งอันหนึ่งซอนลองนี้ ทังนี้อันนึงทั้งนั้นอันหนึ่งส่องก่อนเนี้ยผ้าเครื่องอันนึงมันได้สองอันนอันนี้อหนึ่งพุ่นอันหนึ่งเนี้ยเนี้ยแหนะอันนี้อันนี้ได้เบิกหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็แพนที่ซองก็ได้เบิกนั่นตัวนี้น่ตัวนี้น่ตัวนี้น่อพาพอเกือบพอ เบอร์ไม่ไปเสี่ยงหอดก่อนหอดอันน่ะหอดบนไซก่อนบุโฟโฟอค่อยปเปลากันไหมเ <c oughs> นาะตอนตนี้กะทางสร้างเพิ่นก็นเริ่มโก <c oughs> เป็นคานเป็นอย่างเพิ่นก็นทเทแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็กำลังจะโกไปแบบนี้ เต็มแล้วด้ดินยังน้อยหน,น,นึ่งยังบนนี้จะใส่ป้องเงียมทั้งเคื่องบึงนั้นน่าจะใส่บึงนั้นแต่ว่ารอถ่าถามทางไปทีก่อนไปทีไปทางไหน ไปคนเข้าคนเข้าเข้าใเออเสี่ยมาเฮือนติคนออกทางใหญ่องรถตางจางเพื่อนะจ้างหูจ้างหูจางหูจางหูรถเนี่ยรถไทยเนี่ยรถแตนรถไอแร์ลงมาลงมาเนาะเพื่อนไปคนคนเข่าให้ใช่รถเสี่ยมาบ้าน อันนี้เพิ่นจะเทะขั้นกลางอีกน้าจะพาพ่อแม่พี่นอ้องอ่าไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อฝาเนาะหลังจากที่เฮาก่อขึ้นขึ้นได้ประมาณเกือบเกือบครึ่งนึงเนาะเฮาก็จะได้เทขั้นทับแล้วก็ตั้งบ่งกบพองเงียบใส่มือหน่าจะได้น่าจะได้ตั้งบ่งกบอยู่ อันนี้เพิ่นจะเทคานใส่ก่อนเนาะง่ายเนาะ,ะทเทคานเราจึงจะได้เอาดินเข้ามาเนาะเมกี้เอาผ้า้างไปโล้วอนณาซื้อใหม่ซื้อใหม่อาณาไม่ไม่รับไ,ไม่คืนนี่เนาะอยู่ในบ้านนี่แหละ กอมันง,งามๆเด้อจหลายคนเบิ้งได้าจ้า,าขึ้นงามนี่เป็นเบามาลุบๆเลยสร้างทั้งได้ เอาไปเก็บปูนเนาะจะเห็ดประตูออกนี่เนาะประตูออกทั้งนี้ปองเงี่ยมทั้งนี้ทางหน้าแถวยังเาากอ,อกาโบไดโกเอาจะปะเทพพื้นแล้วก็ปะไว้ตามแผนของเขาเนาะ ประมาณสองมือน่าจะสำเร็จสำหรับการกอบอกเพออาราะว่าลายคนอยู่ก็จะได้มาต่อทางหลังคาเนาะต่อหลังคาเทพื้นก็โอเคเลยนี่ใหม่ตัวนี้เนาะเขาพาสร้างไปซื้อตะกี้โอ้โหทษโทท่ ม PM ไม่นี่เป็นไม้หาหาคุณซาลที่นี่แม่เนาะหาคุณสีแปดเนาะประมาณนั้นเนี่ยเขาจะไม้เห็ดเป็นไม้ไม้คือเนี่ยเนาะไม้คือลวงนี่นะซื้อไปหาเลรียญไม่ไม่ยังก่อสร้างพายนี่นะหัวไม่ไรเฮาบูพ่อซาฮะพ่อจำปีไม่ซาจำปีไม่ซาจำปี ไรเปตาไรต้นไรเมลุยโบแมนตีเม่รวยถ้ามเมลุยนี่บุกกาไปเอาแล้วปีเมลซาจัมปีนะโอ้สุ่ยยอนอะไรไม่ในน่ะขายว่าบักนักเนาะขนาดมันตายแล้วเนบักนักเนุกโอ้ทุกธรรมดาเลยนักเติบไม่ ซื้อสีเหล็บลวดเทาไปเพราะใดพ่อแม่พี่น้องงางไปซื้ออยู่ในพุ <c oughs> ่นล้นพอดีแมนแล้วนะเนาะพ่อแม่พี่น้องถ่ายบาร์สาวที่เอาอาณาเข่ามาเนาะก็จะมีบอลว้เข่าแล้วบอลนี้นะึ่งมาป้าไปในเฮือนนี่เลยถ่ายาเฮือนแล้วเนาะ จะอนาปลอดภัยละบ่มีคนมาหลักเครื่องหลักของละบัดน,นี้นะ่ะเบิ่งเฮือนเกาเอินป้าทูประตูจนหักหมดคนมาหลักถวยหลักบวงนขนาดของบ่มีคาบ่มีอย่างนี้นถ้าว่าเปลี่ยนอนาะของมีคาคือเข,ข่าขึ้นน้ำเนี่ยโอ้ทูไปมืดเลยแหละแต่ตอนนี้ก็ถ้าว่าเฮือนหลังนี้สำเร็จก็ดีละปลอดภัยเนาะจะแปลงประตูแปลงนั้นใช่ดีเนี่ ประตูเฮื่อนเก่าของสาวที่ตัวนี้แหละนาะงยังคงสภาพเดิมอ <c> ย <oughs> ู่ทั้งรูมก็คือขามดมุดบูว่าเพิน่นเอาอนะันน่ะเอาลูกเพิ่นไปน้ำบอไอพายอนะันน่ะเดี๋ยวที่ก็ลูกไปน้ำอะ่ะไปน้ำดิ๋อ้ป้าเทวไปช่วยกันฮนะ กระแพาะดีนล้วกันกาตอนนี้ทางสร้างเพบนก็นจะผสมปูนผสมแหงนี่แหละเพื่อจะถกคานเนาะบนนี้นี่ป้าถูกแหงนี่เอามาเที่ยวหนึ่งบัวา่าจิพอหรือบวัว เทพื้นนี้มันเมื่อยไรน่าจะพออยู่เนาะสร้างให้สร้างเบิงสวยไปยังไงซิงยอมเมออไป้พื้นถางบูว่าไปยังหูเต็ุงมาไปซอกกันกินเออ ก็นเราไปซอกกันกินเนะาะสำรับเล็กไว้ฝากเวลากอบอกขึ้นมาไก่ไกจะหอดบอลเทคข้านเนาะแล้วก็ฝากเล็กไว้ โอ้โหคนก่อไว้ได้นานไงก็มูขึ้นไบก็มูกะสี่มือกับพระธรรมดานาะตามที่เบิ้งสี่เรียบอยู่นะาะธรรมดาอยู่สี่มือนี่นะ ตอนนี้ทางสร้าง่นก็เห็ดไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าก็ไก่ไก่จะพักพอนะเพราะว่าตอนนี้ก็สวยพอสมควรก็เป็นตอนเที่ยงเราไก่ไก่จ้ดหนึ่งมงตนนึงมงตอนสวยแล้วเนาะนอันนี้พเ่นจะไวอ่ทอคันคันกลางนะเนาะสำหรับการกอก็คืบหนาไปไว้พอสมควรวนั่นแหละ ในการก่อทั้งสร้างกับได้ใส่เพียกนะแต่ละเสาแต่ละต้นใส่เพียกใช่ยังนะในส่เพียกกงเพิ่นเพื่อความแน่นอนนะเพียกเทิงนี้โอ้โหฝุ่น เด็กน้อยเพราองเข่ามาเนี่ยหย่านอันถึอเล็กถึอย่างได้อยู่นอกเนี่จะประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับอ่ามือน,นีเนาะตอนแรกนี่เพิ่งขน,นาจ,จะก่อขึ้นได้ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะมือนเศร้าขนาดจึงจะได้ทอคานกลางหลังจากนั้นจึงจะได้ใส่เป็น บานประตูเนาะกาเนาะสำหรับคลิปนี้เอากาเอามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนะาะได้ครับส้มน้ำกันเนาะกาคืบหน้าไปเรื่อยๆเนาะสำหรับการสร้างบ้านมาให้กับชาวทีแม่ฮางลูกซานเนาะเพิ่นกาเฮ็ดไปเละเล็กเธอหน่อยเนี่ยมื้อนี้เป็นมื้อทีซีของการสร้างบ้านเนาะกาก่อฟ้าขึ้นมามื้อนี้นี่น่นาจะ ก่อแล้ว,ลวทางในเนี่ยเพื่อนจะก่อขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็เอาไว้เทคานอ่าทางสีด่านอ่าทางหนึ่งสองสามสีห่ห้าด่านนะเนาะเพื่อนก็จะก่อประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็พักเล็กบางไใบนะหลังจากที่อ่าก่อแล้วเมื่อสแล้วเพื่อนก็จะได้เทคานกาะจะประมาณนั้นพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องบาลีก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับสนุกกัน ืันนี้เขาก็ตางปูนเพเพิ่อมอีกสิบกระสอบสิบเป่าเนาะแล้วก็เอาไม้ตัวนี้เป็นไม้แผ่นเขาจะมาว้เห็ดไม้ป่ดนลมเนาะตัวนี้สีแผน่นโอ้ทูเขามาก่อนจะหอดบําบันธรรมดานะกามืออื่นเขาก็จะได้ตางเป็นบลงคกบ,บานประตูมาให้เพิ่มเติมเนาะสำหรับคลิปนี้เขากลมาฟังมาตอนพ่อแม่พี่นอนนะครับซ้อมรุ่กันกระต้องขอขอมคมกขอบใจเด้อสำหรับทุก่านที่เขามาให้กำลังใจบารีตั้งแต่ตนจนจมเนาะ คอยทุกคนจงยูดีมีแห้งป่าศจากโลภให้ขกเจ็บนอนล้ำรวยเงินทองล้ำรวยสุขภาพสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและยูใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้อ่าสบายดี